พ่อบ้านนะครับประธานเมืองนะครับถือว่าเป็นผู้ที่ มี ความรักความศรัทธาต่อต่อองค์พระแม่ครูบาอาจารย์นะครับได้ขอเมตตาองค์หลวงปู่นะครับในการสร้าง พระบรมรูปนะครับของรัชกาลที่ห้านะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจของพี่น้องนะครับชาวกาฬสินธุ์และก็พี่น้อง ทั่วประเทศนะครับที่ได้เดินทางมาที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็ได้เดินทางมาที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับวันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ว่านะครับเนาะได้เดินทางมาพร้อมคณะนะครับ ได้เข้ากราบถวายงานองค์พระแม่ครูบาอาจารย์นะครับเนาะช่วงนี้ก็เรียนเชิญท่านผู้ว่าเลยนะครับเนาะพร้อมคณะนะครับ เรียนเชิญเลยนะครับเข้ากราบองค์หลวงปู่ก่อนนะครับเนาะเรียนเชิญเลยนะครับผม ก็หลังจากนั้นก็จะเป็นพี่น้องที่นั่งอยู่ด้านข้างมีพี่น้องถามมาว่าเอ๊ะทำไมพี่น้องเขามาแล้วไม่มานั่งกับเรานั่งนั้นเห็นนั่งอยู่ทั้งข้างคือประมาณท่านนำเฮ้าเนาะว่าสัน นะครับก็ พี่น้องที่นั่งอยู่ด้านข้างเนี่ยทำความเข้าใจนิดหนึ่งพี่น้องได้แจ้งความประสงค์ล่วงหน้ามาอย่างน้อยหนึ่งอาทิตย์หรือว่าหนึ่งเดือนสองเดือนก็มีนะครับแล้วก็แจ้งความประสงค์ได้ที่ไหนรู้ไหม
นี่นะครับ ผู้ว่ากาฬสินธุ์นะครับเข้ามากราบหลวงปู่นะครับ
เพจธรรมอุทยานเนี่ยมีกระดานแผ่นหนึ่งห้อยโตงเตงอยู่ตรงนั้นแล้วมีตัวสแกนให้พวกเราสแกนเข้าไป แล้วก็จะมีการแจ้งในเพจตลอดว่าหลวงปู่อยู่วัดวันไหนไม่อยู่วันไหน นะไปกิจนิมนต์ที่ไหนบ้างเดือนนี้เดือนหน้าอย่างเงี้ยก็แจ้งเข้าไปแล้วแอดมินก็จะตอบรับถ้าเรามารอบหน้านะ วันนี้โชคดีเราจะได้เข้ามาทุกคนนั่นแหละเพราะคนไม่เยอะแต่ถ้าเหมือนเมื่อวานเห็นไหมคนสี่ห้าพันคนเนี่ยไม่ได้เข้า เพราะเราไม่ได้แจ้งล่วงหน้ามาแต่วันนี้หลวงปู่บอกให้ลูกหลานก็เข้ามาทุกคนเลยเด้อบอกว่าอย่างนั้นสาธุดังๆเออเอานะครับส่วนท่านไหนจะร่วมบูชานะครับพระบูชาองค์ละ สี่พันห้าร้อย นี่เป็น อ๋อพี่เขาองค์หนึ่งตรงเนี้ยหนูหนูเดินมาให้พี่เขาก่อนก็ได้ ยังไม่จานเหรอเดี๋ยวรอรอให้หลวงปู่จานให้แป๊บนึงรอแป๊บนึงนะโอเค นะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอให้หลวงปู่ท่านรับ ท่านผู้ว่านะครับเดี๋ยวหลวงปู่จะเมตตาจารย์ให้นะครับ เนาะโอ้สุดยอดเลยวันนี้ผมตื่นเต้นมากเลย นะ เออ หลวงปู่จารย์มาสักสิบองค์เดี๋ยวเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวผมเอาหมดนะอันนี้เรื่องจริงผมจะเอา เอออยู่ที่บ้านผมก็มีสองร้อยองค์นะจริงๆนะครับแต่ ไม่มีรอยจานไง <laughs> เออ เอ๊เนาะก็เป็น เป็นเป็นบุญของพวกเราจริงๆวันนี้นะครับที่ได้ร่วมบุญในการ สร้างกุฏิด้วยสร้างเจดีย์ด้วยแล้วก็สร้างเสนาสนะต่างๆในธรรมอุทยาน นะครับนะองค์สีทองไม่มีใครเอาเหรอท่านผู้กองมีไหม ฮะสองหมื่นห้าทองคำนะอันนี้ ทองคำนะผมจะบอกให้ทองคำนะเขาชุบทองคำแท้ๆแล้วรอยจานหลวงปู่เนี่ย เฉพาะรอยจานก็โอ้โหพี่ประเมินมูลค่าไม่ได้แล้ว แล้วพี่ได้จากมือจริงๆเลยเนี่ย นะเออก็เพิ่มตรงนี้เลยก็ได้เพิ่มไปเลย ห้าร้อยอีกสองหมื่นกับห้าร้อยเออนั่นแหละเนาะ เอาทองคำไปเลยพี่มันจะได้สุดนะ เออ เออเออมีมีองค์หนึ่งที่จานแล้วนี่ยังไม่มีคนเอา อ่ะเดี๋ยวให้คณะของท่านผู้ว่าวันนี้มาแบบ ทีมใหญ่ทีมเวิร์กทีมหล่อเลยเลยหล่อสวยๆเลยท่านผู้ว่าวันนี้ นะครับ เมื่อวานหลวงปู่ไป เป็นประธานสงฆ์ในการ ร่วมพิธีนะครับที่อำเภอเขาวงนะครับน้องพิธีเฉลิมพระชนมพรรษานะครับของสมเด็จพระราชินีนาถ
แยก องค์ที่ตัวถือก็น่าองค์เนี้ยเราก็ใจแล้วแหม่ที่ลงเลขกันดิ
นะครับ นะ
เออ
ก็ พี่น้องประชาชนอำเภอเขาวงก็ยินดีต้อนรับหลวงปู่ก็เยอะนะครับนะก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี นะครับแล้วเมื่อคืน